สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองห้าหกห้า ราคาทองคำสปอตเช้าวันจันทร์ปรับตัวลงณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สามจุดหกห้าเก้า จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบสี่จุดสี่แปดศูนย์ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ ภาพรวมราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดขณะที่นักวิเคราะห์หลายท่านมองว่าเฟดน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนมิถุนายน เพื่อจะลดวิกฤตเงินเฟ้อให้เร็วขึ้น ซึ่งเป็นการกดดันทิศทางราคาทองคำขณะที่ทางด้านวิกฤตสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ ส่งผลให้เกิดมาตรการคว่ำบาตรระยะยาว ซึ่งกระทบต่อความผันผวนของราคาน้ำมันและแก๊ส รวมถึงเศรษฐกิจยุโรปเช่นกัน ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะยังคงเคลื่อนไหวในระดับสูง ส่งผลให้เงินบาทอยู่ในทิศทางอ่อนค่า ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะ ขายทองคำออก สองจุดเก้าแปด ตัน ราคาทองคำแกว่งตัวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางทำให้แนวโน้มหลักนะคะของทิศทางเป็นขาลง และยังคงมีความผันผวน ระยะสั้นจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ และ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองห้าหกห้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้ง ราคาครั้งที่สองปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าสิบ บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ